สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพ เอฟ ซี สุขุมสกลสมองสบอน มาพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันครับ เนี่ย ได้ไข่เจียว กับ พะแนง พะแนงไก่พี่น้อง ไข่เจียวกับพะแนงไก่ ไข่เจียวกับ ไฟแห้งโพดไหม้พี่น้อง อืม โอ้บ่ค่อยได้ลงคลิป โดนเติบเลยพี่น้อง จังไดกะ อย่าฟ้าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจกันซะก่อนนะครับ ขอมาหากำลังใจกันคือเก่า มื้อนี้ มากินกับพระเอกหน่อย มาแต่โรงเรียนมาท่านได้เปลี่ยนชุดอยู่พี่น้อง มึงเนี่ยจักใหม่บ่ใหม่ ดำหมด <laughs> คิดว่าไฟมันอ่อนพี่น้องไฟมันแห้งโพด ใหม่หมดโอ้ยทอดไข่ก็ทอดไข่ก็ยังใหม่พี่น้องเอ้ยจักเจ็ดจังจะ อืม นี่เดียวพี่น้อง ครับ เสียอย่างเดียว ทอดไข่ใหม่พี่น้อง บ่งามคือมื้อนั้นมื้อนั้นเราทอดงามโอ้ยอันนี้ไข่ใหม่เลย ฮะบ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าแก้ตัวใหม่ หอมคือเก่า ครับคือเก่า แซ่บบ่ลูก กินแต่ข้าวเหนียวหลาย น้ำหนักขึ้นพี่น้อง กินแต่ข้าวเหนียวหลายก็บ่ไหว หันมากินข้าวเจ้าน้ำแน่นะครับ มื้อใดมื้อใดกินข้าวเหนียว น้ำหนัก ขึ้นมารวดพี่น้อง เอา กินข้าวเหนียวแน่ข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวแน่ข้าวเจ้าแน่สลับกันไป น้ำหนักมันจะบ่ขึ้นพี่น้อง เพราะว่าข้าวเจ้ามันย่อยง่าย แล้วก็มันบ่มีน้ำตาล น้ำตาลบ่สูง บ่คือครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวน้ำตาลมันสูงเนาะ แซ่บพี่น้อง พะแนงเนื้อ พะแนงก็แซ่บ ร้านนี่ แซ่บพี่น้อง เพราะว่า กุกฝีมือระดับปริญญาตรี แซ่บพี่น้อง พี่น้องเห็นคลิปก่อน เบิ่งคลิปอย่างนี้พี่น้องเด้อ อย่าพาเลื่อนผ่านอย่าพาไกล เบิ่งให้กันซะก่อน เห็นคลิปเห็นยังกะ เบิ่งให้กันนะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน บ่ค่อยได้ลงพี่น้อง สำหรับ YouTube บ่ค่อยได้ลงโดนเติบหรอก ต่อไป จะพยายามลงไปพี่น้อง จะพยายามลงคลิปไปเรื่อยๆ อืม ครับพี่น้องครับ มากินน้ำกันเลย ให้บ้านกินข้าวแรงมาเลยพี่น้อง ยังทันอยู่เด้อ อืม อืม ยังทันพี่น้องยังทัน ใครที่ยังบ่ทันกินข้าวแรง มาเลยพี่น้อง อืม อืม เสียแต่ว่าไข่นี่แหล้ว ลืมเบิ่งลืมพริกมัน ใหม่เยอะ จักกระแทก อืม ครับพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ยพี่น้องเนาะ อย่าเฝ้า ทีมเฝ้าฟ้ากันหลายพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งครับอย่าข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะนะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้แน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม จังไดจังไดกะอย่าสุได้ลืมถิ่มพักกระเดาต้นเก่า บัดหาได้รับก้อยยังสิโอเอาหาพี่น้องเนาะนะครับเอาไปสักก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ดีกินแซ่บกินแจ่บกินนัวร่ำรวยสุขสุขคนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนคลิปหน้าพอๆกันสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ